โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งคลิปนะคะ นั่นก็คือ
ครับ วัดป่าภูหายหลง
วัดป่าภูหายหลง จังหวัดนครราชสีมานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
โอ้ยถือว่าอากาศดีมากข้างบนแล้วก็
เป็นยังไงกันดีกว่า
แล้วก็การเดินทางค่อนข้างที่จะลำบากยากนิดนึง ถ้าเกิดคนเอารถเล็กมานะครับ ก็อาจจะต้องตรวจเช็ครถนิดนึงก่อนจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันขึ้นเขาตลอดทางเลยนะครับก็
แต่ว่าผู้โดยสารนั่งหลับตลอดทางเลยค่ะ
ครับ ก็ลองดูครับ ใครว่างก็เข้ามา มาเที่ยวกันได้ มาสักการะบูชากันได้
ไปค่ะ ค่ะ และสำหรับวัดนี้นะคะ ก็เป็นจุดสักการะ เก้า จุดนะคะ ที่จะต้องเดินขึ้นเขามาอีกค่ะ ตอนนี้ก็มาแค่สักการะจุดที่สองกระเทยก็หน้ามืดแล้วค่ะ ไปค่ะ สักการะจุดที่สามต่อจ้ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะต้องเดินขึ้นไปให้ถึงชั้นบนก่อนนะคะ อ๋อ สูงขนาดไหนดูจากบริเวณรอบข้างค่ะ โอ้โอ้ย เพื่อบุญค่ะ ก็เธอจะต้องได้บุญ ไปค่ะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะ กำลังเดินลงไปแล้ว โอ้ย ได้บุญกันอิ่มหนำสำราญมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้ บุญหนักกำลังมาค่ะ ต้องรีบหาห้องน้ำก่อนค่ะ มันไม่ได้แล้ว ค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะมี ร่วมเชิญเป็นเจ้าภาพนะคะ ทอดกฐินสามัคคีค่ะ ณ วัดป่าภูหายหลงนะคะ ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันที่เจ็ดนี้ค่ะ